สวัสดีมาดูท้องฟ้าวันนี้นะคะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินค่ะ นี่นะคะ มีเมฆนิดนึงนะคะ เมฆเป็นก้อนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็สว่างนะคะ แล้วก็ มีเมฆเป็นก้อนอยู่นะคะ นี่ค่ะนะคะ ท้องฟ้าวันนี้นะคะ นะคะ แล้วนี่ก็เป็นภูเขาเนาะ นะคะ เป็นภูเขานะคะ ท้องฟ้าวันนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ท้องฟ้าวันนี้นะคะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินจ้า นะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะนี่ ทางขวามือก็เป็นป่ายางนะคะ นะคะ ขวามือก็เป็นป่ายางค่ะ นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็ ช่วงเย็นก็เป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะเมฆ นี่นะคะเมฆค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้านะคะ เมฆท้องฟ้านะคะ ของวันเย็นวันนี้นะคะนี่ค่ะ นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ รับประทานอาหารเย็น อย่างมีความสุขจ้านะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ